สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทฮอโต้อีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ก็อยู่ที่บริษัทฮอโต้นะคะ สาขาที่ 1 นั่นเอง มีรถหน่วยงานประวัติศูนย์น่าใช้มาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Corolla Altis นะคะเป็นตัว 1.6G เลยนะ ได้รถเป็นปี 2020 นะ ได้เป็นตัวเบนซินล้วนเลยนะคะ รับประกันว่ารถไม่เคยติดตั้งแก๊สนะคะ ไม่เคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะ กับราคาค่าตัวนะคะจะอยู่ที่ 499,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79%ก่อนจะไปรับชมคลิปเต็มกันนะคะ หนูฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวเรานะมาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ คันนี้นะจะได้เป็นกระจังหน้านะคะ โครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ ตัดกับตัวรถสีเทานะคะ สีเทานะเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะคะพี่ ขนรอยขนแมวนะ แทบไม่เห็นเลยนะคะ แล้วก็ช่องรับลมนะคะ ได้เป็นสีดำแนวนอนสวยๆเลยนะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวจัดมาให้อยู่ในโคมเดียวกันเลย โคมใสๆแบบนี้นะ ตัวรถด้านหน้าโฉบเฉี่ยว แล้วได้เป็นโฉม All New เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอลอยเดิมโรงงานนะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ 16 นิ้วนะ ภายในซุ้มล้อนะคะกิ๊บด้านในนะ ไม่มีหลุดไม่มีหายเลย แล้วภายในนะคะ แทบไม่มีสนิมเลยนะคะพี่ๆขานี่รับประกันว่ารถสวยตรงปกแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว ที่กระจกมองข้างให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ภายในคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นโทนสีดำนะ ภายในได้เป็นโทนสีดำนะคะ ตัวเบาะของเขาก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย สภาพเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขาคอนโซลหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ หรือว่าขีดข่วนเลย หัวน็อตประตูนะคะ เดิม ไม่มีถอดไม่มีแกะมานะคะ หัวน็อตเดิมแน่นอนนะคะ พี่ๆขาดูเลย ให้ดูด้านในเลยนะคะ ว่าหัวน็อตเดิมนะ แผ่นเพจนะคะ ตรงรุ่นเลยปี 2020 เรามาดูโครงสร้างรถกันนิดนึงนะคะนี่ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้นะ เป็นรอยเม็ดอาร์ตเดิมด้วย ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ กระจกนะคะแท้เดิมทุกบานของโตโยต้าเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวเบาะด้านหลังนะได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันเลยนะคะ ตัวเบาะนะคะไม่มีรอยฉีกขาดนะนี่สภาพเบาะสวยๆเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้ใหม่แน่นอนนะคะ ข้อดีของอันติสนะคะนี่ มีแอร์ตอนหลังให้แบบนี้ 2 ช่องนะคะ ความเย็นทั่วถึงไปถึงด้านหลังแน่นอนนะคะ พี่ๆไม่ต้องแย่งแอร์จากด้านหน้าเลยมาพร้อมกับถาดรองเท้าแบบนี้นะคะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลย นั่งสะดวกสบายไม่แออัดนะคะ แล้วก็หัวน็อตนะคะ เดิมไม่มีถอดไม่มีแกะมานะ โครงสร้างรถนะคะรอยเม็ดอาร์ตเดิมสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวดูบอดี้ตัวรถด้านข้างกันนะคะนี่ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้เลย รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตีลังกากอไมมาแน่นอนนะคะ รับประกันว่ารถสวยนะคะ เรามีบริการตรวจรถให้ทุกจุดนะคะ ลูกค้านี่ ไฟท้ายนะคะได้เป็นแบบ LED เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ 2 จุดนะ แล้วก็ตัวโลโก้ตัวอักษรนะคะ อยู่ครบหมดทุกจุดเลยนะ Corolla Altis นะคะ มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกัน ห้องเก็บสัมภาระนะคะ พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้างเลยนะคะ เก็บของนะคะได้เยอะมากๆนะ เก็บของได้เยอะมากๆเลย ด้านล่างนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์นะคะ แม่แรงยางอะไหล่นะคะ เรามีให้ครบเลยลูกค้า นี่ เรามีให้ครบเลยใช้งานสะดวกสบายแน่นอนนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวเดิมโรงงาน ไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนนะ ไม่ตัดต่อโครงสร้างนะคะ หัวน็อตนะคะ ฝาท้ายเดิมนะคะ ไม่มีถอด ไม่มีแกะมาทั้งสองฝั่งเลยนี่ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะ บอดี้ตัวรถด้านข้างฝั่งนี้นะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเหมือนกันเลยนะคะนี่ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆขาใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ ตัว New 1.6G นั่นเองนะคะนี่ปี 2020 ด้วย ตัวเบาะฝั่งนี้นะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเหมือนกันเลย ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ พี่ๆหัวน็อตนะเดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะมานะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะมา มือเปิดของเขานะคะ เป็นแบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเริ่มกันตั้งแต่แผงประตูด้านหน้านะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะนี่แผงประตูไม่มีรอยแตกเลยนะคะ พี่ๆขา กุญแจของเขาได้เป็นแบบ keyless เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับปุ่มสตาร์ทนะนี่ สวยๆขออนุญาตสตาร์ทรถให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยคันนี้ก็จะได้เป็นแบบ multifunction นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยได้เลยนะคะ รับสายได้ด้วยนะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 138,627 กิโล เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงเลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ เข้าศูนย์ตรงทุกระยะนะคะ พี่ๆไม่ต้องห่วงนะ maintenance ดีตลอดเลยนะคะ วิทยุนะคะ เดิมโรงงานเชื่อมฟัง FM AM ได้ใส่ CD ได้นะคะแอร์อันนี้ก็จะปรับความเย็นให้อัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย มีโหมดกันลื่นไถลมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่สภาพสวยๆเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ คันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินล้วนนะคะ สภาพห้องเครื่องนะคะ สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะ ไม่มีคราบ น้ำมันเครื่องเลยนะ ดูหัวน็อตทุกตัวภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีถอด ไม่มีแกะ ไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะ เครื่องยนต์เดิมนะคะ ทุกจุด นี่คานด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนนะคะ หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุมานะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ เดิมทั้งสองฝั่งเลยนะคะพี่ๆนี่เดิมๆทั้งสองฝั่งนะ แผ่นฉนวนกันความร้อนยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบหมดทุกจุดเลย รอยเม็ดอาร์ตรอยเหรียญบาทนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้นะ sealer สามารถจิกเข้าไปได้แบบนี้เลย จิกให้มันเป็นรอยแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่ ฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะคะ นี่เพราะว่าสติกเกอร์อยู่ครบหมดเลยนะ แล้วสติกเกอร์นะไม่มีลอกไม่มีร่อนเลย นี่สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ก่อนส่งมอบนะ เรายังล้างทำความสะอาดนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้พี่ๆด้วยนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ 1.6G นะคะ ปี 2020 กับราคานะคะ 499,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ เรามีพี่ๆไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้พี่ๆถึงหน้าบ้านเลย หากใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ